สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในสดุดีบท38นะครับข้อ 11ถึง14 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความเจ็บปวดจากคน2กลุ่มพร้อมกันคน2กลุ่มนั้นคืออะไรอย่างที่ได้กล่าวเนี่ยนะครับสดุดี38เป็นบทเพลงที่ดาวิดได้ขอต่อพระเจ้าเป็นคำวิงวอนสำนึกในความผิดพลาดของท่านและพระเจ้าก็ตีสอนท่านให้ท่านเจ็บป่วยในฝ่ายกายเยอะแยะทีเดียวครับและจิตวิญญาณของท่านก็รู้สึกว่าโดนบีบคั้นมากและในข้อ 11ถึง14 ท่านก็เจอปัญหาจากคน2กลุ่มพร้อมกันนะครับซึ่งเราจะมากันดูด้วยกันอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่ดาวิดได้เป็นแบบอย่างข้าพงหลายมากมายหลายเรื่องและมีจุดหนึ่งเมื่อท่านทำผิดพลาดนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่านพร้อมๆกันก็ทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดพอสมควรขอพระองค์เจ้าเป็นผู้นำพาที่กำลังจะตระหนักเหมือนอย่างที่ดาวิดได้ตระหนักและทำดังที่ดาวิดได้ทำด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับมิตรและเพื่อนของข้าพระองค์ยืนเด่นอยู่ห่างจากภัยพิบัติของข้าพระองค์ ญาติของข้าพระองค์ยืนห่างออกไปไกลโพ้น บรรดาผู้ที่แสวงชีวิตของข้าพระองค์ได้วางบ่วงไว้บรรดาคนที่คิดร้ายข้าพระองค์พูดเป็นอุบายและภาวนาถึงการทรยศอยู่วันยังค่ำแต่ข้าพระองค์เหมือนคนหูหนวกข้าพระองค์ไม่ได้ยินเหมือนคนเป็นใบ้ไม่อ้าปากของเขาพะยะค่ะข้าพระองค์เหมือนคนที่ไม่ได้ยินซึ่งในปากของเขาไม่มีการตัดพ้อ ในขณะที่ท่านอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าท่านอยากจะคืนความสัมพันธ์ของท่านกับพระเจ้าอยากจะให้พระเจ้าชำระท่านช่วยเหลือท่านดูแลท่านออกจากความทุกข์ความเจ็บป่วยของท่าน ท่านยังแบกความทุกข์ใจที่ได้รับจากคนสองกลุ่มด้วยกันพระเจ้าอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อดาวิดจะได้ยอมจำนนกับพระองค์คนกลุ่มแรกคือคนใกล้ชิดท่านตอนนี้ได้บอกว่าญาติและเพื่อนของข้าพระองค์ยืนเด่นห่างจากข้าพระองค์จากภัยพิบัติของข้าพระองค์หมายความว่ายังไงครับตอนที่ดาวิดเองนั้นเจอโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบาดแผลแบบไหนนะครับเพราะมีบอกว่าบาดแผลข้าพระองค์ร้าวระบมและกัดหนองเราก็ไม่รู้ว่าโรคแบบนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะปัญหาที่เขาเจอนั้นมันมีอันตรายมากเกินไป ทั้งมิตรทั้งเพื่อนออกห่างจากเขาหมดนะครับโรคร้ายที่เกิดขึ้นหรืออาจจะมีปัญหาอย่างอื่นที่ทำให้คนอื่นเสี่ยงอันตรายไปด้วยเขาจึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ดาวิดหรือเปล่าแต่ตอนนี้คนที่เคยใกล้ชิดดาวิดกำลังห่างดาวิดไป นี่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดเรื่องหนึ่งแหละครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนใกล้ชิด นะฮะไม่เข้าใจแล้วก็ห่างเราไปนั่นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากนะครับแต่ก็ตามดาวิดก็ได้รับจากพระเจ้านี่เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ไม่ได้บันทึกใน1ซามูเอล2ซามูเอลว่าคนใกล้ชิดห่างท่านไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนหลายๆคนที่อยู่ใกล้ท่านแต่ตอนนี้ท่านเหมือนกับกำลังบอกว่าท่านกำลังอยู่โดดเดี่ยวนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าครับในเวลาแบบนี้ดาวิดก็คิดถึงพระองค์จริงๆนะครับเพื่อนฝูงปลีกตัวจากเขาฉบับ TNCV บอกว่าเพื่อนฝูงปลีกตัวห่างจากเพราะบาดแผลของข้าพระองค์อันนี้พูดชัดเลยนะฮะว่าเพื่อนฝูงปลีกตัวห่างเพราะบาดแผลข้าพระองค์เพื่อนบ้านหลบลี้หนีหน้ากำลังอธิบายว่าโรคที่ท่านเจอนั้นอาจจะเป็นเหตุทำให้เพื่อนไม่เข้าใกล้ นะครับยังไงก็ตามคำว่าบาดแผลนั้นแปลได้ถึงภัยพิบัติด้วยเช่นเดียวกันอันที่สองครับกลุ่มที่เป็นศัตรูไอ้กลุ่มนี้ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับปกติก็จ้องเล่นงานอยู่แล้วยิ่งเวลาอ่อนแอยิ่งเล่นงานใหญ่นะครับแต่ผมขอบคุณพระเจ้าดาวิดทำอย่างหนึ่งครับแต่ข้าพระองค์เหมือนคนหูหนวกข้าพระองค์ไม่ได้ยินเหมือนคนเป็นใบ้ไม่อ้าปากของเขา นี่วิธีการหนึ่งครับที่จะ หลีกคนประเภทนี้ก็คือทำเป็นไม่ได้ยิน นะครับมีวิธีหนึ่งนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทำงานในที่แห่งหนึ่งนะครับและ ก็มีคนลง Facebook ด่านะครับจริงๆเราเองมั่นใจว่าเราทำถูกต้องแล้วเขาลง Facebook ด่ากัน แล้วเพื่อนๆก็เอามาให้อ่านนะครับเพื่อนในทีมก็เอามาให้อ่านแล้วผมบอกว่าง่ายนิดเดียวถ้าคุณจะไม่ตื่นเต้นกับมันแล้วไปรู้สึกรำคาญอกรำคาญใจคุณก็อย่าไปฟังมันสิผมก็แนะนำเขาบอกมาก็ไม่ต้องไปอ่าน Facebook ก็ปล่อยอย่างนั้นเดี๋ยวสัก 4-5 เดือนก็ไปอ่านทีนึงบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องตามติดตามอยู่ตลอดเวลาคุณตามมันเองคุณก็จะย่ำแย่นะครับดังนั้นเองกลุ่มที่เป็นศัตรูก็คอยจ้องเล่นงานท่านแต่ขอบคุณพระเจ้าครับดาวิดบอกว่าเขาเองจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าพูดไปก็ไร้ประโยชน์ เวลาที่เราต้องแก้ตัวหรือไปพูดอะไรกับพวกศัตรูเรื่องที่ไม่ต้องไปพูดหรอกครับเสียเวลาพระเยซูก็ยังไม่ทำดังนั้นเอง ดาวิดทำความบาปกับพระเจ้าและส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนใกล้ชิด ที่ทำร้ายท่าน ออกห่างจากท่านไปส่วนศัตรูไม่ต้องพูดถึงหาโอกาสเล่นงานอยู่แล้วแต่ก็ตามนะครับดาวิดเขาพึ่งพระเจ้าเสมอและนั่นคือสิ่งที่ผมประทับใจ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นดาวิดพึ่งพระเจ้าวันนี้เหมือนกันครับคนใกล้ชิดกลุ่มศัตรูเล่นงานเรายังไงก็ตาม วางใจพระเจ้าเดินไปกับพระองค์ถ้าทำผิดก็สารภาพกับพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้า ดาวิดเองนั้นโดนคนที่อยู่ใกล้ชิดและศัตรูทำร้ายท่าน แต่ก็ตามสิ่งที่เรารู้ก็คือดาวิดรักพระเจ้าและต้องการอยู่ใกล้พระองค์เสมอโปรดให้ข้าพเจ้ามีหัวใจอย่างดาวิดตลอดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ